หงแดงเริ่มเปิดดิวอิซัค แม้เพิ่งซื้อเอกิติเก้มาร่วมทีมก็ตาม ลิเวอร์พูลยิ้ม อเล็กซานเดอร์ อิซัคแจ้งนิวคาสเซิลต้องการย้ายทีม แม้ว่าหงแดงลิเวอร์พูลจะใช้เงินไปแล้วมากกว่า สามร้อย ล้านยูโร ในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งมากกว่าสโมสรใดๆในโลกนี้ แต่สถานการณ์ล่าสุดบ่งบอกว่าดีลใหญ่อาจยังมาไม่ถึง เพราะล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมารายงานเมื่อวานนี้ว่า อเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าของนิวคาสเซิลได้แจ้งกับทางสโมสรนิวคาสเซิลว่าเขาต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลย อิซัคได้ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่นิวคาสเซิลได้เสนอให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ทำการพูดคุยข้อเสนอส่วนตัวกับทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคแล้ว และเตรียมหาแนวทางในการยื่นข้อเสนอ ในการคว้าตัวอิซัคต่อไป และล่าสุดนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาอัปเดตถึงดีลอิซัคกับลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลพร้อมจริงๆ ลิเวอร์พูลต้องการเสริมความแข็งแกร่ง ด้วยการทำผลงานที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตข้างหน้า และนักเตะทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปี ก็กำลังผลักดันให้ตัวเองย้ายออกจากนิวคาสเซิล ลิเวอร์พูลเองได้พูดคุยกับคนใกล้ชิดของนักเตะหลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้ ยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลพร้อมแล้ว พวกเขามีความคิดว่าหากนิวคาสเซิลเปิดรับข้อเสนอ พวกเขาสามารถที่จะพยายามเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์ อิซัคได้อย่างแน่นอน นี่คือรายงานล่าสุดจากโรมาโน่นะครับ แม่บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้อะไรก็หยุดลิเวอร์พูลไม่อยู่แล้วนะครับ หลังจากเซ็นอูโกเอกิติเก้ไปแล้ว ก็คิดว่าจะหยุดแค่นี้แต่ไม่ใช่นะครับ รายต่อไปก็น่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ อิซัคนะครับ